ครับ จะถ่ายขายชิ้นงานนี้นะครับ คู่ละ100 บาทนะครับ มีลูกปืนอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็แกนเพลานะครับ แกนสวมอย่างนี้นะครับ แกนสวมแล้วล็อกหกเหลี่ยมได้นะครับ จะให้มันยืดมามากมาน้อยยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ยืดมากน้อยยังไง ได้หมดนะครับ แกนไอตัวนี้ จะมีลูกปืนหัวท้ายนะครับ จะมีลูกปืนหัวท้ายเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็แกนกลาง ตัวนี้เราใส่แกนตัวนี้นะครับ4 มิลใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใครจะใช้อะไรได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ ให้ดู เบลลิ่งลูกปืนนะครับ แกนพอ4 มิล ตัวลูกปืนด้านนอกเนี่ยนะครับ16 มิลนะครับ แกน4 มิล ชิ้นงานนี้ล็อกหกเหลี่ยมได้นะครับ เผื่อใครได้ใช้งานอะไรนะครับ ขายถูกแล้วนะครับสองชุดนะครับ100 บาทนะครับขอบคุณครับ